ได้มาแล้วกาวดำ อากาศร้อนมากเลยวันนี้ ประมาณเที่ยงนะครับ ยาดมหน่อยดีกว่าไม่ใช่กาวนะยาดม <laughs> ชื่นใจนิดนึงนะ โห คิดถึงบ้านเลย บ้านผมก็อยู่ต่างจังหวัดนะครับ ถ้าบรรยากาศแบบนี้แถวบ้านก็โน่นนะฮะ คลองชลประทานนะครับโดดน้ำมันสนุกสนานเลยต้องอยู่ในเมืองก็ ไม่มีคลองให้โดดแล้วนะครับมีก็ไม่กล้าโดดนะครับ คือใครจะเสี่ยงโดดก็ โดดได้นะ ก็มีแต่อ่างเก็บน้ำฮะที่ยังพอไปได้อยู่แต่ก็ไกลเหลือเกินนะครับ ทากาวกันเลยเข้าเรื่องกันเลยนะครับนอกเรื่องกันมาเยอะแล้ว ใส่ใบ การรั่วครับการรั่ว ขดลวดดีใช้ได้ นะครับ แผ่นชาร์จใหม่แบตเตอรี่ใหม่รีเลย์สตาร์ทใหม่ <laughs> ขี่ได้3วันแบตหมด นะ เป็นอะไรที่น่าคิดนะครับ แผ่นชาร์จใหม่นี่ก็ของแท้ด้วยไม่แต่อะไรแท้ด้วยนะครับอะไรเทียมไม่ได้ผลิตนะรุ่นนี้ เอ้ยไม่ได้เอาน้ำมันมาล้างประเก็นอีกแยะ เอาน้ำมันก่อนนะ ล้างประเก็นสักหน่อย ล้างประเก็นสักน้อย เกนก็รุ่นนี้ก็ถือว่าดีนะครับเป็นประเก็นแบบ อะไรอะสังกะสีประเก็นเหล็กนะ ไม่ค่อยขาดแต่เบี้ยว เสียไหมเสียนะครับ <laughs> ถ้าไอ้ดำๆลอกเรียกอะไรก็ไม่รู้ว่าดำๆมันเนี่ย ล้างแล้วเป่าแล้ว ทำความสะอาดแล้วเรียบร้อย ใส่เลย มันจะหลุดนะเนี่ย ใส่เข้าไป
เร็วจ้า
ไม่เข้าล็อกนะครับ ใจเย็นๆเข้าแล้ว อันน็อต ตัวทีตัวใหม่ผม ไปซะแล้ว ว้าเย่จัง โดนขโมยไปแล้ว ที่ร้านที่ผมอยู่ก็ เครื่องมือค่อนข้างเยอะนะครับ ซื้อแทบทุกวันหาย แถมก็ลดลูกค้าไป <laughs> อย่างตัวทีเบอร์8ก็มีประมาณ8ตัวนะครับ ตัวทีเบอร์10ก็ประมาณสัก5ตัว ได้ไม่กี่วันหรอกหายหมดนะครับ ประแจนี่ซื้อของดีไม่ได้นะครับไม่คุ้ม ต้องซื้อตัวประมาณสัก40 บาทเห็นไหม <laughs> ซื้อของแพง อยู่ที่2 วันนะหายครับลืมแถมก็ เวลาเราประกอบรถเรารีบก็ไม่ได้ตรวจสอบให้ดีหายแถมไปกับลูกค้าเลย เสียบสายครับ เข้า เดี๋ยวใส่แผงชาร์จไฟยังไม่ใส่เลย เราใส่แผงชาร์จไฟก่อนแผงชาร์จไฟรุ่นนี้ก็จะอยู่ด้านหน้านะครับใต้เรือนไมล์นะเดี๋ยวให้ดูนิดนึง นี่ย้ายกล้องหน่อยครับ อยู่ตรงนี้นะครับ นี่สายนะ เสียบเข้าไปเลยนะครับ ของใหม่แล้วนะ แขวนไว้นะครับ กลับมาคืนที่เก่านะครับ หนีบไปเลย มิเตอร์ จะหนีบตรงไหนทำงานเนี้ย วางตรงไหนดี หาก่อนนะ ตอนนี้แบตเตอรี่นะครับมีไฟ ที่ 12.9 โวลต์นะครับ มองเห็นไหม น่าจะเห็นแหละนะครับ 12.9 โวลต์ แล้วผมจะสตาร์ทเครื่องนะครับ ถ้า กระแสไฟชาร์จได้นะครับ มันจะขึ้นไปประมาณสัก 13-14 โวลต์นะครับ ลองดูครับ เปิดสวิตช์กุญแจ สตาร์ทครับ ติดนะครับ 12.8 12.9 อ๋อนี่ เร่งเครื่องขึ้นนิดนึงนะครับ ไม่ขยับเลยนะครับ เร่งขึ้นมาอีกหน่อยนึงครับ เป็นยังไงครับ ไม่มีชาร์จแบตเตอรี่เลยสักนิดเดียวนะครับ <laughs> งงไหมล่ะครับ ยืนยันนะฮะ ก่อนจะสตาร์ทเครื่องยนต์นะครับแบตเตอรี่มีไฟ 12.9 โวลต์ หลังจากสตาร์ทเครื่องแล้วเหลือ 12.4 <laughs> เอาสิครับงานนี้ แผ่นชาร์จใหม่เปลี่ยนได้3วันนะฮะ แบตเตอรี่เปลี่ยนได้ประมาณ4วัน หมด นะครับ เนี่ยงงกันสิครับคราวนี้ เดี๋ยวจะมาดูว่า มีกระแสไฟออกจากขดลวดตัวนี้หรือเปล่านะครับ ถ้าเช็คแบบบ้านๆก็ เอาสายไฟมาเกี่ยเข้าหากันเลยนะครับ ลองเลย เช็คได้นะครับ โอ้โหปลั๊กไฟร้อนนะครับเนี่ย ร้อนมากเลย เดี๋ยวจับแผ่นชาร์จดูก่อนนะครับ แผงชาร์จไฟนะครับตัวนี้นะฮะ ร้อนจี๋เลยนะครับ ไฟหน้าติดนะครับ เนี่ย โอ้ย ชาร์จร้อนจี๋อย่างนี้ บรรลัยแน่ๆเลยมันไม่น่าร้อนขนาดนี้นะ ยึดน็อตไว้ก่อนนะครับ ไฟก็ยังไม่ชาร์จอยู่ดีนะครับ ถ้าแผ่นชาร์จร้อนนะครับ ถ้าแผ่นชาร์จไฟ